มันต้องชดใช้ด้วยบุญ เขาเรียกว่าเหมือนกับเราทำบุญ ไปทำทานไปใส่บาตรแล้วเราก็กรวดน้ำใช่ไหม เพราะฉะนั้น บุญที่มันเกิดขึ้นก็คือความดี ความดีคือทานศีลภาวนา แล้วก็วิปัสสนากรรมฐาน เนี่ยเพราะฉะนั้นกำลังบุญมันจะต่างกัน สัตว์โลกทั้งหลายนี่แม้แต่เจ้ากรรมนายเวรทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ล้วนแต่ต้องการบุญ ล้วนแต่ต้องการบุญกุศลทั้งนั้นเขาไม่ต้องการบาป แต่คนไม่รู้เขาทำบาปเพราะเขาไม่รู้ เขาทำบาปแต่เขาไม่ต้องการบาปส่งผล นั่นคืออภิชฌา บาปยังไงก็ต้องส่งผลให้ทุกข์ใช่ไหม ทีนี้แหละ แล้วถามว่าเอ้าเขากรรมฐานมันจะชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมได้ยังไง การชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมบุญกุศลอันมหาศาลเนี่ย มันเป็นหลักของวิปัสสนากรรมฐาน ที่แบบอุกฤษ ในเมื่อทางลัทธิต่างๆที่เขาใช้วิชาที่อุกฤษ รักษาศีลแบบศีลปะปามาสก็จะมีอานิสงส์อยู่ เข้าใจนะจะมีอานิสงส์ที่เขาจะปราบทุกอย่าง คือสมัยก่อนๆนู้นที่เขาต้องเครื่องรางของขลังอะไรต่างๆเขาต้องทำด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ทีนี้นี่ที่เราทำเนี่ย คือเจตนาสูงสุดคือจุดการ เข่นฆ่าล้างผลาญ เพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่จองล้างจองผลาญเนี่ย ให้เห็นความเป็นจริงว่าจะมีคนที่บ้าระห่ำอยู่ก็มี คนที่ไม่กลัวก็มี คนที่พร้อมที่จะสละชีวิตก็มี คนพร้อมที่จะให้ก็มี เพราะฉะนั้น ทานเนี่ยระดับของการสร้างบุญ เอาลำดับก่อนมันจะได้เข้าใจ ทานเนี่ยเหมือนน้ำหยด ศีลเนี่ยเหมือนน้ำไหลในท่อประปาที่เราเปิดใช้ ภาวนามันก็เหมือน ท่อประปาที่มาเข้าสู่ มันไหลเลยมันไม่มีก๊อก แต่ว่าวิปัสสนากรรมฐาน มันเหมือนเสมือนหนึ่งที่น้ำหลากมาจากภูเขา น้ำท่วมทุ่ง นี่คือหลักของวิปัสสนากรรมฐาน เพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมันจะต้านทานตรงนี้ไม่ไหว หนึ่งขณะที่เขาพยาบาทอาฆาตจองเวรเขาร้อนอยู่เนี่ย มันได้สัมผัสความเย็นแห่งบุญอันนี้ มันก็จะเริ่มอ่อนฟังเรา ฟังที่คำที่เราสอนเขา นอกจากที่เราให้ความเย็นเขาแล้วเนี่ยเรายังสอนเขาด้วยปัญญา ให้เขาสำนึก เพราะเราก็เคยทำเขา แต่ถ้าเขาไม่ยอมก็ชีวิต ฉันให้ชีวิตเธอเธอก็มาเอาสิ ลูกของฉันก็เหมือนกันเห็น อย่าได้ทำลายคนที่ไม่รู้ จงมาเอาชีวิต ผู้ที่พร้อมที่จะให้ ผู้ที่หวาดกลัวไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้ากรรมนายเวร ไม่สมศักดิ์ศรีเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นหลวงพ่อดีนะ ที่สมศักดิ์ศรีกับ เจ้ากรรมนายเวรผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่จองล้างจองผลาญ ประเทศและโลกอยู่ตอนนี้ หลวงพ่อดีต่างหากที่เป็นผู้ที่มาส่ง ชีวิตของฉันมา มันก็เลยเป็นเรื่องที่ สามารถทำให้เขา อ่อนไหวได้ พญามารทุกดวง ทุกดวงจิตนะ เขามีอำนาจก็จริง แต่เขามีความอ่อนแอ เหมือนมหาเศรษฐีเหมือนผู้มีอำนาจในโลกนี้เหมือนกัน เขามีอำนาจก็จริงแต่เขากลัวตาย เข้าใจสิ่งเหล่านี้ความอ่อนแอเขามี นั่นแหละผู้มีอำนาจทั้งหลายเพราะฉะนั้น ตอนนี้โลกของเราเนี่ยอยู่ในห้วงแห่งพญามารผู้ยิ่งใหญ่ ถามว่าพญามารกลับใจมีไหม มี พญามารที่กลับใจตอนนี้เข้าใจธรรมะของพระเจ้าเนี่ยอย่างสมัยที่ พระรามพุทธคุณเห็นไหมก็กลับใจเห็นไหมพญามารกลับใจมากมายกายกองเพราะเขาล้าแล้ว เหมือน คนอันธพาลทั้งหลายกลับใจก็มี ใช่ไหมตอนนี้เราเปิดโอกาสให้คนชั่วทั้งหลายกลับใจ กลับใจมาเป็นคนดี มาทำหน้าที่ของตนเองเพื่อพัฒนาสังคม เพราะฉะนั้นหลวงพ่อดีก็ต้องแสดงบทบาทหน้าที่ในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้า ในหน้าที่ของพระสงฆ์ เพราะเราไม่ได้แสดงด้วยกิเลสตัณหาที่อยากทำหรือไม่อยากทำแสดงด้วยหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบต่อบ้านเมือง รับผิดชอบในสิ่งที่ลูกลูกทั้งหลายทำเอาไว้ ที่ประชาชนทั้งหลาย ที่ทำร่วมกันเอาไว้ เราจะให้บุคคลเหล่านั้นมาทำไม่ได้ เพราะเขาไม่เข้าใจ เราเข้าใจดีเรื่องกฎเกณฑ์แห่งกรรม พระเจ้าให้เชื่อกฎเกณฑ์แห่งกรรม กรรมบันดาลให้เป็นไปสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเพราะฉะนั้นเราต้องใช้กรรม หลวงพ่อดีมองแค่ทั้งหมดเนี่ย ไม่มีอะไร โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่เกิดขึ้นใน มนุษย์ทั้งหลายล้วนมาจากกรรมเก่าที่เราทำเอาไว้ทั้งสิ้น คือการกระทำของเราทั้งสิ้น อย่างเช่นกินเนื้อเขาล่าเขาทำลายเขาเบียดเบียนเขายักยอกของเขาติดลูกเมียเขากรรมเหล่านี้แหละมันส่งผลอยู่ตลอดเวลา นี่เรารู้ดีไงเพราะฉะนั้น แต่มนุษย์ทั้งหลายยังไม่เข้าใจก็มัวแต่แสวงหาสิ่งมาปรนเปรอสนองตัณหาตัวเอง อันนั้นคือเขายังไม่รู้ ไม่ใช่เขาผิดแต่เขายังไม่รู้ แต่สักวันหนึ่งเขาต้องรู้ ถ้าเราทำบ่อยๆเขาเห็นเขาย่อมรู้ เหมือนนี่ที่เข้ากรรมฐานเนี่ยมันเกิดบุญมหาศาลเพราะว่า เราแสดงให้ลูกๆของเราได้มั่นใจว่าพ่ออยู่ได้ ลูกก็อยู่ได้ พ่อได้อะไร ลูกของพ่อต้องได้ด้วย เพราะเรามีลมหายใจเหมือนกัน เราใช้แค่ลมหายใจเพราะตอนนี้หลวงพ่อดีมีแต่ลมหายใจ ไม่ได้ปรารถนาสิ่งใดเลยในโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญเป็นแก่นสารของหลวงพ่อดี ปรารถนาอย่างเดียวคือลมหายใจให้มีลูกทุกคนเอาไปใช้ประโยชน์ให้สูงสุดคือรักษาโรคของตัวเองให้ได้ ได้สร้างตัวเองให้เป็นที่พึ่งของตัวเองให้ได้พร้อมที่จะอยู่ขณะที่มีภัย พร้อมที่จะไปขณะที่ จิตเราออกจากร่างที่จะอยู่ที่ไหนที่จะไปนิพพาน พร้อมอยู่พร้อมไป ไปเราก็รู้ว่าไปไหน อยู่ก็รู้ว่าอยู่อย่างไร คือพร้อมเสมอเหมือนที่พ่อพร้อมขณะนี้เวลานี้พร้อมอยู่พร้อมไปนี่คือเหตุปัจจัยต้องทำต้องทำไม่ใช่อยากทำ
และโอกาสเข้ามา